20 ตัวละครสาวผิวแทนที่ได้รับการโหวตมากที่สุด วันนี้เรามาดูกันว่าจะมีตัวละครสาวผิวแทนสายฝอคนไหนบ้างที่มีเสน่ห์และได้รับการโหวตมากที่สุด จากการจัดลำดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า 1,546 โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 20 เทียฮาริเบลจากบลิชเทพมรณะ 57.1 คะแนน อันดับ 19 ไออุระมิโกโตะจากเรื่องไซคิหนุ่มพลังจิตโอละเวง 57.3 คะแนน อันดับ 18 ลาลาซูนจากเรื่องโมบิลสูทกันดั้ม 57.6 คะแนน อันดับ 17 จารุณีคุซาคาเบะจากเรื่องขบวนการนักสืบนิก 58.1 คะแนน อันดับ 16 อูจากเรื่องเทพธิดาอลเวน 58.9 คะแนน อันดับ 15 ไอริสจากโปเกมอน 59.7 คะแนน อันดับ 14 ลูมิอุซางิยามะจากเรื่อง My Hero Academia
61.8 คะแนน
อันดับ 13 อิชิสุอิสตาจากเรื่องเกมกลคนอัจฉริยะ 62.1 คะแนน อันดับ 12 ชอยโมจิมัตสึจากเรื่องตลาดป่วนก๊วนทามาโกะ 63.1 คะแนน อันดับ 11 โคฟุเนะมิโอะจากเรื่องปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ 63.3 คะแนน อันดับ 10 ลิลิจากเรื่องเมดคนนี้มีพิรุธ 63.9 คะแนน อันดับ 9 นิโคโรบินจากเรื่องวันพีซ 64.7 คะแนน อันดับ 8 วีเลต้านูจากเรื่องโค้ดเกียร์ 68.4 คะแนน อันดับ 7 นากาโนะอาซุสะจากเรื่องเคอง 69.8 คะแนน อันดับ 6 ฮายาเซะนางาโทโร่จากเรื่องยายตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโร่ 71.2 คะแนน อันดับ 5 อิคุมิมิโตะจากเรื่องยอดนักปรุงโซมะ 71.4 คะแนน อันดับ 4 ซากุระฮิบิกิจากเรื่องแก๊งสาวป่วนก๊วนฟิตเนส 77.6 คะแนน อันดับ 3 คุโรเอะฟอนไอซ์เบิร์นจากเรื่องสาวน้อยเวทมนต์อิลียา 78.1 คะแนน อันดับ 2 นาเดียลาอาวอจากเรื่องนาเดียกับปริศนาอัญมณีมหัศจรรย์ 82.3 คะแนน อันดับ 1 จะเป็นใครลองทายกันเข้ามาดูใบว่าแมวดำ